สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันที่ฝนตกนะคะ ได้ยินไหมคะทุกคน วันนี้จะพามาชมบอนสีที่เอาลงดินไว้นะคะ กำลังสวยเลยนะคะ กับมีต้นเงินไหลมาด้วยนะคะ ก็จะมีเจ้ากรุงไกเซอร์หนึ่งกระถางแล้วก็สาวน้อยปะแป้งนะคะ ส่วนมากจะเป็นสาวน้อยปะแป้งเนาะ ก็มีนกกระทา มีอีเหนาด้วยค่ะ ต้นดอกก้ามปูก็กำลังบานนะคะ อันนี้ดอกแรกนะคะ อันนี้กำลังอีกบานอีกหนึ่งดอก อันนี้ว่านชนนะคะกำลังจะโรยใบแล้วค่ะ จะโรยดอกนะคะ พาชมใบแบล็กแมจิกออกใหม่ค่ะ สวยแล้วก็ดำสวยมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ยังไม่ค่อยดำดีเท่าไหร่นะคะ มันไม่ค่อยแดดฝนตกเนาะช่วงนี้อีกสักหน่อยก็จะดำแบบนี้ อันนี้เผลอแป๊บเดียวไม่ค่อยได้ออกมาหนอนกินใบเขาเลยค่ะแหว่งไปเยอะเลย ต้นนี้ถึงจะต้นเล็กแต่ก็มีไหลนะคะทุกคน อันนี้ไหลเขาค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนต้นนี้ก็ไหลเต็มเลยค่ะ ดูไหลเขาค่ะ ที่เอาไปชำไว้ก็เยอะนะคะ อันนี้เป็น บอนกระดาษนะคะทุกคน บางอันก็บางทีก็พูดผิดนะคะ อันนี้บอนสตูดำค่ะ กำลังสวยนะคะ เดี๋ยวจะเอากระถางมาเปลี่ยนให้เขาก่อน เขาเริ่มโตแล้ว ส่วนบอนกระดาษ ยักษ์ก็บอนกระดาษดำนะคะ อันนี้ก็ แทงหน่อเพียบเลยค่ะ มีสองหน่อสามหน่อแล้วนะคะทุกคน บอนสตูดำค่ะ ใบที่สามกำลังแทงนะคะทุกคน อันนี้ที่หลังใบสีม่วงนะคะ บอนสตูหลังใบสีม่วงค่ะ ส่วนอันนี้หลังใบสีเขียวค่ะ หลังใบสีเขียวนี่ออกสามใบแล้วนะคะ นานๆทีได้ถ่ายแอบมาเห็น บานเต็มใบแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น เสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ ไม่ใช่ อันนี้กวักใบโฟนะคะทุกคน อันนี้เป็นผักก้านจองค่ะทุกคน แล้วก็เฟิร์นนะคะ อันนี้เฟิร์นบ้านธรรมดา มากับดิน ต้นโตมากเลยค่ะทุกคน นึกว่าจะไม่โตนะคะ อันนี้เข้ามากับดิน ดินที่ซื้อ ดินแม่เอามาถมบ้านนะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะ ดูสิคะทุกคน ลิ้นมังกรชนิดต่างๆนะคะ ขนาดอันนี้พันธุ์สีเขียวนะคะ ดูลายเขาก็ไม่เหมือนกันก็มีค่ะ บางอันก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ลายเขา แต่ละต้นก็มีเฉพาะตัวนะคะทุกคน ดูใบนี้สิคะ ก็ลายไม่ค่อยเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ฟิโลโดนค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกขาแตงโมนะคะ อันนี้สาลิกาด่างนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรแคระแต่เป็นพันธุ์ใบเล็กใบยาวนะคะ พวกลิเป็นลิ้นมังกรค่ะ ข้างใน ลิ้นมังกรนี่บางส่วนก็ลงดินนะคะทุกคน อันนี้ว่านพญาจงอางค่ะ อันนี้ใบใหม่นะคะทุกคน ดูสิคะทุกคนเขาดอกเขาทิ้งดอกแล้วนะคะ ดอกเขาโรยแล้วเขาก็ออกใบใบเขาก็จะเริ่มแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวใบใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนต้นนี้ อันนี้จันโกเมนค่ะ จันโกเมนที่น้าให้มานี่ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ทุกคน เท่ากับต้นที่ซื้อมาแล้ว ต้นที่ซื้อมานี่แบบโตเร็วมาก อันนี้พญาจงอางค่ะ อันนี้ก้านสีม่วงนะคะ แต่หลังใบไม่ม่วงนะคะพญาจงอาง อันนี้ก็จะเป็นพวกถุงเงินถุงทองนะคะ ก็จะมีบางส่วนโรยใบนะคะ ทุกคน อย่างใบนี้โรยเข้าโรยใบนะคะ ไม่รู้อะไรกินใบเขา ดูสิคะ โอ้สงสัยวันนี้ลมแรงใบเขาหักหมดเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกรพันธุ์อีกพันหนึ่งนะคะ เอามาใหม่ อันนี้ก็เป็นว่านงาช้างแบบยาว อันนี้พันยาวนะคะ ทุกคน มันจะคนละแบบกับพันสั้น อันนี้ต้นสักคูค่ะ อันนี้เป็นฟาโรสินเจิ้นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้งเนาะอยู่หน้าบ้าน จะมาประมาณนี้ค่ะ คนเมล็ดเขาแก่แล้วสามารถเอาไปปลูกได้นะคะ ไม่รู้จะมีเมล็ด โอ้ น่าจะร่วงหมดแล้วทุกคน อ๋อ นี่นี่นี่อยู่นี่ค่ะ ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเมล็ดเขา สามารถเอาไปปลูกได้นะคะทุกคน บางอันที่เขาก็ร่วงแล้วก็มีค่ะแก่แล้ว มาเก็บไม่ทันนะคะทุกคน น่าจะร่วงลงแถวกระถางเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เขาดอกโรยแล้วนะคะกำลังจะออกใบใหม่ ต้น อันนี้เป็นเฟิร์นป่าค่ะทุกคนกำลังสวยเลยค่ะทุกคน เขาไม่ตายนะคะ เขาก็เกิดขึ้นมาเหมือนเดิม แต่ก็จะมีทิ้งใบไปบ้าง เขาก็รากเขาก็จะอยู่ในดินอยู่เนาะ ก็จะไม่ตาย อันนี้เป็นชบานะคะ มี3สี มีทั้งหมด6ก้านที่เอามาปักไว้ เอามากับพี่เขานะคะกำลังแตกสวยเลยค่ะ อันนี้เป็นว่านงาช้างพันธุ์เล็กนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ พันธุ์เล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวักเนาะ กวักมรกต แล้วก็สาวน้อยปะแป้งค่ะ แล้วก็อันนี้จำชื่อไม่ได้เราแต่เคยพูดไปครั้งนึงแล้ว จะเป็นคล้ายๆใบเตยอะค่ะทุกคน ขยายพันธุ์โดยการใช้หน่อ ออกราก เดี๋ยวเขาก็จะออกรากแถวนี้นะคะทุกคน